สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายสิราวุฒิ ราชานูนิสิตการเมืองการปกครองเอกการเมืองการปกครองครับ
ผมนายพงศกร บุรพันธ์นิสิตวิทยาลัยการเมืองการปกครองเอกการเมืองการปกครองครับ
ทีนี้ผมนะครับพี่มาร์คผมอยากจะมารณรงค์เรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงหรือ non violence ในสังคมไทยครับผมมีคำถามอยากถามพี่มาร์คอยู่ประมาณ
ครับผม
2-3 ข้อ โดยผมอยากถามว่าโดยความรุนแรงในใกล้ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยพี่มาร์คคิดว่าอะไรที่มันเป็นความรุนแรงที่ใกล้ตัวที่สุด
ความรุนแรงที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยที่ผมพอจะคิดได้ก็คือ เป็นความรุนแรงเชิงโครงสร้างเนาะ
ครับ
ก็คือ การ กู้หนี้ยืมสินนั่นแหละก็เป็นเกี่ยวกับการปล่อยกู้ นอกระบบ ครับผม
ครับผมทีนี้ผมเนี่ยอยากให้พี่มาร์คยกตัวอย่างให้ฟังสักหนึ่งตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงในสังคมไทยครับ
ค่อนข้างที่จะรุนแรงในสังคมไทยเนี่ย อย่างเช่นว่า คุณเบมนี่มีรถมอไซค์อยู่คันหนึ่งแล้วก็ต้องได้ใช้ขับไปทำธุระข้างนอกอยู่บ่อยๆอย่างเช่นขับไปอาจจะขับไปเรียนที่มหาวิทยาลัย
อ่า ครับ
นะแล้วทีนี้ มันเกิดวันหนึ่งมันเกิดพังขึ้นมาแล้วทีนี้คุณต้องใช้เงินถูกไหม
อืม อ่า
เอาเงินไปเพื่อที่จะเอาไปซ่อมรถ
ครับ
แล้วทีนี้ณตอนนั้นน่ะคุณไม่มีเงินเลย
อืม
คุณคิดว่าคุณต้องทำไง
ก็คงต้องยืมเพื่อนแหละครับตอนนั้น
ต้องยืมเพื่อนดังนั้น
อ่า
พอทีนี้พอมันยืมแล้วเนี่ยมันก็จะมีการติดหนี้เกิดขึ้นถูกไหมฮะการติดหนี้
อ่า
แล้วทีนี้ เวลาคุณไปยืมเนี่ยเรายืมเพื่อนแต่ทีนี้ เราไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นน่ะเขาจะคิดดอกเบี้ยกับเราหรือเปล่า
อ่ะอย่างสมมติผมยืมพี่มาร์ค2,000มาซ่อมรถอ่ะ
อืม
ครับ
อย่างสมมติยืมผม2,000แล้วทีนี้ ผมมีเงื่อนไขให้คุณอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่
อืม
คุณจะมาใช้คืนนี้ผมแล้ว
อืม
ผมจะคิดดอกเบี้ยคุณเพิ่มขึ้น2 เท่า
อืมก็เป็น4,000
ครับผม ก็เป็น4,000ใช่ฮะ
อ๋อ
การคิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูง
อืม
สูงมากๆเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า loan shark loan shark ก็คือคำว่า loan เราต้องมาเข้าใจว่า loan ก่อนก็คือการกู้ยืม ส่วนคำว่า shark มันอ่ะภาษาอังกฤษก็คือปลาฉลาม หรือว่า อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการโกง
อ่า
นอกจากจะแปลว่าปลาฉลามได้แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของการแบบการฉ้อโกง
อืมอืมครับ
นั่นคือคำว่าการฉ้อโกงนี่คือมันไม่เป็นธรรมกับตัวเราอะใช่ไหมเวลาเราไปยืมคนอื่นแล้วเขาคิดอัตราในที่สูงมากๆแล้วก็คิด
อืม
ทบต่อไปเรื่อยๆ
อ่า
ถ้าคุณยืมหนี้จากคนอื่นยืมเงินจากคนอื่นแล้วทีเนี้ยตรงนั้นอ่ะมันเป็น แล้วเขาคิดดอกเบี้ยเพิ่ม แล้วถ้าคุณไม่มีเงินต้นไม่มีทั้งเงินต้นแล้วก็เงินดอกเบี้ยจ่ายทั้งหมดในเวลานั้นเขาก็จะคิดดอกเบี้ยเพิ่มทบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก 2,000 ก็จะเป็น
อ่า อ่า
4,000 จาก 4,000 8,000 จนไปถึง
อ่า
10,000
ครับผม
ครับผม
อืมทีเนี้ยครับพี่มาร์คเราจะมีวิธีการแก้ไขหรือแนวทางปฏิบัติไม่ให้เหตุการณ์เหล่าเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ไหม
ได้ครับก็
อืม
อย่างแรกเลยคือ มันก็จะมี ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้นะฮะ
อืม
กระทรวงยุติธรรมเราสามารถโทรหาเขาได้เลยฮะ 02-575-3344 ฮะอันนี้
ขอความช่วยเหลือ
ใช่ครับผมโทรขอความช่วยเหลือได้เลยหรือว่า
อืม
เราเนี่ยจะ เราต้อง ช่วยกันให้ข้อมูลฮะ
อืม
คนที่ยังไม่มีความรู้ว่าเราต้อง ไปที่ไหน
ต้องแก้ไขยังไงต้องปฏิบัติยังไง
ต้องแก้ไขยังไงต้องไปแบบยังไงเราต้องถามคนที่เขารู้จักอย่างเช่นนายธนาคารอย่างเงี้ยฮะซึ่งเป็นคนที่ปล่อยกู้ที่อยู่ในระบบ
อ่า อืมครับครับ
เพราะว่าการปล่อยกู้นอกระบบเนี่ยมันเป็น เพียงแค่เหมือนกับการกู้ยืมปากเปล่ามันไม่มีเอกสารมายืนยันนะ
อืม
ใช่ไหมมันไม่มีเอกสารมายืนยันไม่มีลายเซ็นไม่มีการจดว่าคุณติดหนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมอ๋อครับอืมอืมโอเคครับ
พวกเรากลุ่มขบวนการนักรบไดโนเสาร์อาบาเรนเจอร์
พวกเรา ขบวนการนักรบไดโนเสาร์อาบะเรนเจอร์ พวกเราขอให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปในสังคมไทยขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ